งานแสดงสินค้าและสัมมนาด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีรักษาความปลอดภัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กลับมาจัดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 1-3 พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค โดยเน้นที่โซลูชันที่ล้ำสมัยสำหรับภาคส่วนต่างๆ รวมถึงการผลิตเมืองอัจฉริยะ ภาคการค้า การขนส่ง และการต้อนรับ งานแสดงสินค้านี้ครอบคลุมพื้นที่นิทรรศการ 7,500 ตารางเมตร โดยมีผู้จัดแสดงสินค้ามากกว่า 200 ราย จากแคนาดา จีน อินเดีย อิสราเอล สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ไต้หวัน ไทย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และสหรัฐอเมริกา ซึ่งอำนวยความสะดวกในการสร้างโอกาสในการกระชับความร่วมมือระหว่างประเทศ และแบ่งปันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีล่าสุดด้วย
คืองาน Secutech วัตถุประสงค์ของการจัดงาน Secutech Thailand แล้วก็ทาง Thailand Building Fair นะครับ เป็นงานที่นำเรื่องของ Solution นะเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ Solution ในเรื่องการอาคาร ที่ทันสมัยนะครับ ซึ่งเป็น Solution ระดับโลกนะครับ มานำเสนอให้ทาง ผู้ใช้นะครับ หรือว่าผู้ประกอบการในประเทศไทยได้รับทราบนะครับ ปีนี้จะมีคนเข้าร่วมงาน กว่า 10 ประเทศนะครับ โดยมีแบรนด์ชั้นนำของโลกเนี่ยมาค่อนข้างมากมายนะครับ สำคัญที่สุดในงานนี้เรามีการร่วมมือกับทางภาครัฐหลายหน่วยงานนะครับ จัดเรื่องของสัมมนาวิชาการนะครับ แล้วก็สัมมนา ในหลากหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับในโรงงานเรื่อง Cyber Security นะฮะด้าน Building เนี่ยก็เป็นเรื่องของ Future Building นะครับหรือว่า Future Architect นะครับซึ่ง3วันเนี่ยมีคนลงทะเบียนเข้าร่วมสัมมนาเนี่ยกว่า 2,000 คนนะครับงานเนี่ยก็คิดว่าใน 3 วันเนี่ยน่าจะมีคนเข้าร่วมงานประมาณ 6-7,000 คนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ ยกตัวอย่างจากบริษัทจากอินเดียนะครับเป็นบริษัทใหญ่ที่สุดนะครับซึ่งทำระบบซึ่งควบคุมเรื่องของการจราจร นะครับทั้งหมดเลยนะครับเรามีบริษัทอันดับหนึ่งด้านความปลอดภัยของญี่ปุ่น Secom มาออกงานนะครับ เรามีระบบ ไฟเขาเรียก smoke curtain นะฮะซึ่งเหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะหรืออาคารขนาดใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่นำเข้ามา แล้วก็ ถ้าจากประเทศจีนก็มีเรื่องของทางไฟอัจฉริยะไฟถนนนะครับ อย่างที่คนทราบว่า ไฟถนนตอนนี้ไฟถนนนะบ้านเราเนี่ยมันถ้าใช้ไฟธรรมดามันแพงมากนะครับ อย่างพวกอบตอบจต่างๆเนี่ยได้รับการสนับสนุนค่าไฟถนนแค่ 10% เองการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับจะลด ค่าใช้จ่ายเขาได้ 6-70% เลยนะครับ ครับ วันพรุ่งนี้ถ้าในส่วนของ Building ก็จะมีเรื่องของ Building Energy Code นะครับก็คือว่า เป็นกฎระเบียบนะครับซึ่งราชการออกมาเนี่ยเพื่อควบคุมอาคารขนาดใหญ่ นะฮะหรืออาคารเก่าที่มีขนาดใหญ่เนี่ยต้องปรับปรุงระเบียบเพื่อให้ประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องของ Green Zero Building นะครับอาคารซึ่งลดเรื่องของ การใช้พลังงานนะครับหรือว่าทำให้การอยู่อาศัยของคนเนี่ยครับเป็นมิตรกับคนผู้อยู่อาศัยมากขึ้นนะครับอันนี้คือคร่าวๆที่มีแล้วก็วันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ Cyber Security สำหรับผู้อุตสาหกรรม นะครับคือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็มีความกังวลในเรื่องของด้านความปลอดภัยด้านไซเบอร์นะครับเมื่อถูกแฮ็กปุ๊บเนี่ยอาจจะหยุดการผลิตไปครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะเสียหายเป็นร้อยเป็นพันล้านนะครับซึ่งจริงๆอ่ะปัจจุบันเนี่ย มีปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ทุกคนเนี่ยไม่กล้าพูดนะครับซึ่งอันนี้ก็ทางสำนักงานไซเบอร์แห่งชาติก็เอาเรื่องพวกนี้เข้ามา ทำสัมมนานะครับทั้ง3วันเนี่ยคนจะเต็มทุกวันครับ ครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับภาคเอกชนนะครับทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมพวกโรงแรมโรงพยาบาล นะครับอาคารคอนโดมิเนียมต่างนะครับน่าจะส่งเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูงานนี้เพราะจะได้ รับความรู้ หลากหลายนะครับ